ได้ประกาศผลการประกวดและกล่าวขอบคุณคณะกรรมการ พิจารณาตัดสินหนังสือดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
หนังสือที่ได้รับรางวัลในการประกวดหนังสือดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายชื่อต่อไปนี้ รางวัลดีเด่น สิบเอ็ด เรื่อง ดังนี้ หนังสือสารคดีด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ไม่มีหนังสือเรื่องใดสมควรได้รับรางวัล หนังสือสารคดีด้านศิลปวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ ศาสนา และชีวประวัติ เรื่อง ประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมตะวันออก อิทธิพล คติความเชื่อ และความหมายสถาปัตยกรรม ประพันธ์และจัดพิมพ์โดย วิโรจน์ ชีวาสุขถาวร
รางวัลดีเด่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ หนึ่ง เรื่องประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรมตะวันออก อิทธิพล คดีคติความเชื่อ และความหมายสถาปัตยกรรม
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็นการจัดงานนิทรรศการต่างๆของทางสมาคมผู้จัดพิมพ์ที่ได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับซึ่งที่สมเด็จกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เดินชมอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดการแสดงหนังสือนะครับหนังสือสักครู่ที่ได้รับรางวัลดีเด่นนะครับของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทยนะครับหรือสพฐซึ่งปีนี้ก็มีการแจกพระราชทานรางวัลนะครับในรอบสองปีเลยทีเดียวนะครับรวบรวบทั้งปีหกสี่และหกห้า
ค่ะ หกห้า เลยนะคะ ชั้นนี้เป็น